กินข้าวเร็วๆมากินข้าวเลยโอ้ยวันนี้ไม่มียายป้อนข้าวนะ ไปแล้วกระป๋อง โอ้ยกระป๋องก็ไปนั่งข้างในน่าสงสารจัง
กลัว
กระป๋อง
เอามา
นอนกอดกันนะคืนนี้นะ กินข้าวดิ กินข้าวไหม โอ้ยกลัวกลัว ยายจะมาเยี่ยมหลานไหมเนี่ย ว้ายคืนนี้ไม่มียายนอนกอดนวดไม่ได้ด้วยคืนนี้ รักกันนะห้ามกัดกันนะ โอ้ยรักกัน
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ห้ามกัดกันนะโอ้รักกันนะ
โอ้โห ทั้งคู่
โอ้โหโอ้โหรักกันโอ้ยรักกันนะ
หีนะ
โอ้ย อืมน่ากับกระป๋องรักกันนะ อย่าตีกันนะลูก